เป็นไงครับวาเลนไทน์
วาเลนไทน์หวาน
วาเลนไทน์มันหวานนะคะ
วาเลนไทน์เหรอวาเลนไทน์ดีมากเลย
เออ
เออ เอาหวาน
ดียังไง
มีอะไรเหรอ
วาเลนไทน์
ดียังไง
ไป
หวานฉ่ำ
คะพี่
เดทที่ไหนมาเหรอ
มาก
หนูต้องถามพี่ค่ะพี่ไปเดทที่ไหนมาหรือเปล่า
ไม่อยู่ต่างประเทศ
เออ
เออไอะอย่างไรกับคุณกับวาเลนไทน์คุณ
อ่ะแล้วเป็นไงบ้างไปแกเห็นนางยี่สิบรูปที่เขาโพสต์
ยี่สิบลุคฉ่ำมาก
เออเป็นไงบ้างเขารู้สึกว่าไม่เคยเห็นรูปนี้มาก่อนเลย
มุมนี้เลยเออ
เอาจริงๆเราก็ตกใจเหมือนกันเล็กน้อย เพราะเราก็ไม่เห็นเหมือนกัน
เออเป็นไงบ้างพอเห็นรูปที่เขาโพสต์เรา มี feedback กับยังไงกลับไปยังไง
ก็คิดว่าน่ารักดีแล้วก็ตื่นเออแบบเหมือนแบบตกใจเหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่
ชอบโพส
ถูกต้องไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ เราไม่ได้บอกกันเรื่องนะ
เขาไม่บอกเราเลย
อ่าอ่า
<laughs> ไม่ได้บอกก็เซอร์ไพรส์ก็เห็นพร้อมกันก็น่ารักดีค่ะ
แล้วเรารู้ไหมว่ามันมีรูปพวกนี้อยู่
เรื่องรูปเรามีเรารู้อยู่แล้ว เรามี
เออเอาอย่างหลายคนบอกว่าเป็นการ
เออ
grand opening
เหรอก็ ก็ไม่รู้เหมือนกัน Grand Opening เหรอ
อ่าเรียกว่าตอนนี้คือกำลัง
ศึกษากัน
ก็เป็นเพื่อนกันมาตลอดอยู่แล้วอะค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้เป็นอะไรคะ
เออ
ก็เป็นเพื่อนอยู่ค่ะ we we're great
เออ
ทำไมทำไมทำไมเขินนะคะ
<laughs> ก็เขินค่ะ blush เยอะ
เออเรายิ้มยิ้มได้เต็มที่กันเพราะว่าใช้โอเร
ใช่ค่ะ
เออ
เออ
คุยได้ตลอดเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะเพื่อนคนนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะเขาน่ารักค่ะ
สถานะมันเหมือนมายี่สิบปีเอ้ยยี่สิบปีที่แล้วที่เคยรู้จักกันตอน high school มา
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นคนสนิท <laughs> เป็นคน
ฮะ
อ๋อ
สนิทในชีวิตค่ะ
แสดงว่าตอน high school ก็คือเป็น boyfriend
คนสนิท
ก็เคยคบกันตอนเด็กๆอะค่ะ
เออ
แล้วตอนนี้คบกันไหมคะ
Yeah.
เออ
Guys, okay, next.
พอแล้วรู้สึกไงกับตำนานเขาบอกว่ามันเป็นตำนานที่เป็นโคจรกลับมาเจอกันในจังหวะที่มันดูเหมาะสมแล้วมันแบบ
ใช่ พอดีอ่ะ
destiny
ก็ เขินเลยเอิม ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แค่รู้สึกว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นมันก็จะไปของมันเอง มันไม่มีอะไรที่เราวาดได้หรอกว่าชีวิตเราจะเป็นยังไง
อืมเออ
แต่ตอนนี้คือ happy ดี
Happy ดีค่ะ
คนดีคนยิ้มไปกับเรามากกับ moment นี้ทั้งของทั้งคู่
คนชื่นคนคนยินดีอ่ะเออ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แสดงว่ามีคนเข้าเราอ่าน feedback มีคนเข้าไปเมนแบบว่ากดหัวใจให้
ใช่ค่ะ
พี่พลาได้อ่าน
มีคนมีคนทักเยอะมากค่ะ
เออเขา
เขาทัก
เออ
ทักกันว่าไงบ้าง
เขาทักว่าไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ เป็นบวกค่ะ
<laughs>
<laughs> เออเขินค่ะ
แล้วมีคนมาแซวไหมมีคนมาแซวไหม
ทุกคนค่ะ <laughs> มีใครไม่แซวค่ะ
ทุกคนแซว
อ่ะแก๊งเราแก๊งเพื่อนเราแซวมา
เออในแกงเออเป็นยังไงบ้าง
ตลอดค่ะ
เออ
ใครใครมันใครตัวนำ
Everyone ค่ะ
everyone เออ
อืม
อ่ะ
อ่ะถ้าถ้าถ้า
มองมองมันเป็นยังไง
ถ้าเกิดถามว่าตอนนี้ความสัมพันธ์คือโสดหรือไม่โสดคะ
ก็ตามที่เห็นค่ะ
ตามที่เห็นคือว่าไม่โสดนะคะ
ตามที่เห็นค่ะ ในรูปเลยค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
<laughs>
อ่ะงั้นพยักหน้ากันโสดหรือไม่โสดไหมคะ
แต่เมื่อกี้ยอมรับแล้วว่าคบกันอยู่
ขอบคุณพี่พอลล่าค่ะ
อ่ะคบกันคบกันนานหรือยังคะถ้าเกิดกลับมากลับมา comeback กลับมา
เอา
comeback กลับมาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็หลายปีแล้วค่ะ
อืมแต่แต่แต่ว่าการกลับมาครั้งนี้เราดูแบบสดใสดู
เรียกว่า
สดใส
แบบว่าโอ้ดูมีความสุขมากอืม
เป็นเพราะอะไรครับ
เพราะเรามีความสุขค่ะ
อืมเขาเขาเติมเต็มยังไงให้เราบ้าง
ก็เป็น good partner ค่ะ โอเค ไม่เอาแล้ว ไม่พูดแล้ว
ยิ่งพูดยิ่งเขินนะคะ
เออ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อ่า
เออ
อย่างอย่างณวันนี้เราโฟชีวิตเราโฟกัสยังไงบ้างณวันนี้ชีวิตเราโฟกัสยังไงบ้างณวันในความเป็นพอลล่าเราโฟกัสอะไรยังไง
ปิดสุดฤทธิ์ ชีวิตเราอะค่ะว่าโฟกัสอะไรก็ก็ทำให้ทุกวันให้ดีที่สุด ดูแลตัวเองดูแลลูกดูแลคนที่เรารักรอบข้างก็แค่นี้แหละค่ะ That's what I'm doing.
อืม
โอเคนะ
โอเค ขอบคุณพี่พอลล่า ร้อน
เปิดแอร์แล้ว
ถ้าอยากโสดใช้โอเลนะคะทุกคน